อ่าวิธีที่สองนะครับในการคูณเร็วก็คือจะใช้วิธีลักษณะของการแยกตัวประกอบนะครับ อย่างเช่นอ่าสิบสองคูณด้วยสิบสี่นะครับ ตัวนี้เราก็สามารถแยกตัวประกอบออกมาได้ก็คืออ่าสิบสองก็คือสิบบวกสองอ่าแล้วก็คูณด้วย สิบบวกสี่อ่าสิบสี่ก็คือสิบบวกสี่จากนั้นเราก็เอาแต่ละพจน์เนี่ยเข้าไปคูณกันอ่าสิบ สิบเป็นหนึ่งร้อย สิบบวกคูณสี่เป็นสี่สิบ อ่ะสองคูณสิบเป็นยี่สิบ สองคูณสี่เป็นแปดเห็นไหมครับพอเรามาแบบนี้เราสามารถที่จะบวกอ่าทีเดียวได้เลยก็คืออันนี้ เป็นหกสิบอันนี้เป็นแปดเป็นร้อยหกสิบแปด อ่าวิธีนี้ก็สามารถที่ใช้ได้อีกวิธีหนึ่งอ่าอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับอย่างเช่น อ่า สามสิบห้าคูณสี่สิบเก้าอ่าถ้าเกิดว่า อ่าเราเจอพจน์แบบนี้อ่าเราก็สามารถที่แยกออกมาได้เป็นแบบนี้ได้เหมือนกันก็คือสามสิบบวกด้วยห้า อ่าก็คือสี่สิบบวกด้วยเก้าอ่าประมาณนี้จากนั้นเราก็คูณกันเข้าไปอ่าทีละพจน์อ่าสามสี่สิบสองอันนี้ก็ สามสี่สิบสองใช่ไหมสิบสองศูนย์เป็นศูนย์อ่า บวกด้วย อ่าเก้าสามยี่สิบเจ็ด อ่า จากข้างล่างก็คือห้า ศูนย์ห้าสี่ยี่สิบ อ่า ห้าเก้าสี่สิบห้า อ่าทีนี้เราก็จะได้ละตัวนี้ก็จะรวมกันได้เท่ากับ สี่ร้อย เจ็ดสิบ อ่าบวกกันกับตัวนี้ ก็จะได้เป็นเท่ากับ หนึ่ง อ่าสี่เจ็ดศูนย์เอาไปตรงนี้ก็จะเป็น ศูนย์เจ็ดหกหนึ่งอ่าแล้วก็บวกด้วยสี่สิบห้าอีกทีหนึ่ง อ่าก็จะได้ห้า เจ็ดสิบเอ็ด ลบหนึ่งเป็นเจ็ดแล้วก็หนึ่งอ่าคำตอบที่ได้ อ่าอันนี้ก็จะเป็นวิธีวิธีการหนึ่งที่ทำให้เราไม่สับสนนะครับเราสามารถที่จะคูณตัวเลขสองตัวสามตัวหรือว่าเลขตัวข้างหลังเยอะๆได้โดยที่ไม่ต้องสับสน